สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดียามดึกนะคะ เอ่อ จริงๆแล้วไม่อยากถ่ายคลิป เอ่อ ตอน ตอนค่ำตอนมืดเลยนะคะ เพราะว่ามันมัวค่ะ แสงมันไม่พอ แล้วมันดูไม่สบายตานะคะ แต่ว่าก็อยากจะลงคลิป น่ารักน่ารักให้ท่านได้ชมกันนะคะ เอ่อ เด็กชายเจอรี่ แล้วก็เด็กชายโซดานะคะ เขากำลังใช้สมาธิในการเขี่ยลูกบอลนะคะ เขี่ยลูกบอลสีนะคะ เขี่ยไปเขี่ยมานะคะ สีเหลือง สีส้ม สีส้ม สีเขียว สีขาวนะคะ กำลังใช้สมาธิในการเขี่ย เขาจริงๆแล้วของเล่นอันเนี้ยน่ะ อืม เขาไม่ได้เล่นทุกวันนะคะ เขาไม่ได้เล่นทุกวัน เขาวันนี้เขานึกอยากจะเล่นกันนะคะ นุกก็เลยถ่ายคลิปให้ท่านท่านได้ชมนะคะ ว่าเขาตั้งหน้าตั้งตา มีสมาธิในการเล่นแค่ไหนนะคะ เด็กชายโซดาก็ถึงกับนอนเล่นเลยนะคะ ถึงกับนอนเล่นเลยทีเดียว จะขี้เกียจหรือว่าจะยังไงนะคะ แต่ว่าถึงกับนอนเล่นเลย วันนี้ก็กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ประมาณห้าโมงครึ่งเกือบหกโมงเย็นนะคะ คือไปทุกที่นะคะ ไปทุกที่ เลิกเลิกจากโรงเรียนแล้วก็ไปทุกที่เลย ตอนแรกว่าจะไม่ไปทุ่งนา เพราะว่าเห็นฝนมันมาจะครึ้มๆมานะคะ แต่ว่าก็อดเป็นห่วงพวกเขาไม่ได้ กลัวพวกเขาจะหิวนะคะ อยู่ในวัดก็ไม่รู้ว่าบางวันได้กินไหมนะคะ ก็เลยไปบีบแตรเรียกเขา เขาวิ่งออกมาจากประตูทางเข้าวัดนะคะ แล้วมันเปลี่ยวด้วยนะคะ มันไม่มี มัน มันจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้ว นุกก็เลยรีบเทให้น้องแล้วก็รีบกลับมานะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ บางทีมันก็หาอะไรรองให้เขากินไม่ทันนะคะ ใบมงใบไม้จานชาม เอาไปไว้ไม่ได้นะคะ แล้วนุกก็จะหอบไปเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะ แค่อาหารน้องหมาเนี่ยวันหนึ่งก็สองกิโลนะคะ นุกตักใส่ถุงไปแล้วก็อาหารน้องแมวด้วยนะคะ แล้วก็เด็กที่ข้างทางอีกนะคะ กับขากลับบ้านนี่จะเป็นเด็กที่ข้างทาง มีประมาณเป็นสิบนะคะ เด็กข้างทาง ไม่ต้องเรียกเขาเลยค่ะ ข้างทางเขารออยู่ข้างทางเลยนะคะ เราจะไปหยุดทำคลิปก็ไม่ได้นะคะ ตอนเย็นช่วงๆคนกลับบ้านกันนะคะ รถเยอะนะคะ รถเยอะอันตราย ก็รีบเทริมๆถนนที่สุดให้เขาได้กินกันอย่างน้อยก็ประทังความหิวไปได้นะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอาหารจากผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาด้วยนะคะ ก็ขอให้ท่านไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวยค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ แล้วก็ แม่นาที่ช่วยเหลือเด็กๆมาตลอดนะคะ ตลอดเลยตั้งแต่นุกทำช่องใหม่ๆเลยนะคะ เดี๋ยววันศุกร์นี้นุกก็จะไปซื้ออาหารให้เด็กๆที่แม่นาเมตตามาแล้วนะคะ เพราะว่านุกจะหาเวลานะคะ นุกว่า ถ้าวันธรรมดาที่ไม่ตื่นขึ้นมาแล้วต้องไปโรงเรียนอะไรเงี้ย คือมันไม่มีเวลานะคะ ถ้าวันศุกร์ก็น่าจะได้ วันเสาร์เด็กๆ ก็ต้องไปทำวัคซีนเข็มสามนะคะ พวกเจอรี่โซดามินโฮ สีนินสีทอง เนี่ยค่ะ เขาจะต้องไปทำวัคซีนเข็มสาม อันนี้ก็เป็นนางสาวอิงฟ้านะคะ นางสาวอิงฟ้าก็จะมาแจมกับเขาด้วยนะคะ ขอโทษเสียงไลน์ด้วยนะคะ นางสาวอิงฟ้าก็มาแจมด้วย